ครับผม
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมป์เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าไพอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับ
อ่า ครับ
สวัสดีครับพี่ไพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่เพิ
พี่ไพ
ครับสวัสดี
ร์นสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับพี่เพิงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่
โอ้อันนี้ชื่อเพื่อน
เออ
เพิง
ครับผมเพื่อนครับ
เพิร์นพี่เพิร์น
เพิ่นพี่เพิ่นนะคะเนาะ
เป็นพี่น้องกันบ่ครับผม
แม่นครับพี่น้องกันเบิดนะครับ
โอ้ พี่น่ะไพ่นี่เป็นอ้าย
เป็นอ้ายครับเออ
อ๋
ครับ
แม่นครับเป็นอ้าย
อ
เป็นอ้าย
เพิ่นแม่นที่บ่ครับบอกแม่นบ่ครับ
เออ ใช่ครับ
เพิ่นบอกเลขแม่นบ่ครับ
หวยเพิ่นแน่นอนถ้าได้ เออ
อุ้ยสุดยอดเลย
ตัวโตตัวได้เพิ่นบอกนะครับ
โตๆเลยบ่ครับ
แม่นเออเพิ่นบอกแบบแน่นอนโลดนะครับ
อืม
บ่ให้หลาย
ครับ
แม่นครับเพิ่น
อืม
บอกแน่นอนแน่
มาเจอของแท้แล้วครับท่านผู้ชม
อืมครับ
เนาะ
ถ้าเพิ่นให้นี่มักสิเป็นโตสิเข้าเลยแม่นบ่คะ
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่
อ๋อค่ะ
โอ้ย
เพิ่นได้บอก
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ บอกเพิ่นก็ หวยว่ามันแน่นอนเนี่ยเพราะว่าถูกเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นบอกนำเพื่อนเจ้าใดงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกนำเพื่อนเจ้าใดครับ
อืมครับ แม่นครับ ไอ้งวดก่อน
งวดใดครับงวด3762นี่บ่
เออเอองวดมึงไอ้งวดมึงหันนี่
ครับ
อืม
มันเป็น662กับ37ครับผมเพิ่นบอก
ครับแม่นเลยเออ37เออ 37ก็ไป
โอ้เพิ่นบอก 37
แม่นนะครับแม่นเออ
อ๋อเพิ่นบอก 37
แล้วงวดนี้เพิ่นนั่นน่ะบอกอยู่เพิ่นยังนิ่งอยู่
อืม
งวดนี้ยออกได้ลูกพี่
ได้แม่นบ่งวดนี้
เดี๋ยวเพิ่นได้แล้ว
นี่
ได้อยู่ เป็นความฝันบ่ครับผม
เพิ่นเอา
ฝันที่ย้านผี
อืมครับ
ฮะ
ย้านผีนำคนข่อย
ผม
ส่วนมากบ่ค่อยฝันมักสิเห็นจะๆ
อ่า
ครับ
ย้านตำรวจยังคุมหน่อยที่พี่น้อง
อืมอืม
ฮะ
มันคุมข่อย
ผี
พี่นุขี้ข่อยยังคุม
อื
ข่อย
มครับผม
ให้ FC จับใจความเอาครับ
คุมข่อยที่ผีข่อย
อ่า
ผีมาหยม
โอ้ผีมาหยุม น่ะไพ่ โอ
อืมแม่นครับ
้
มาหยุมหม่องไหนล่ะครับ
อืม
นั่นตัวไฟที่เจ็ด
โอ้ผีอยู่ต้นไผ่น่ะเนาะ
อืม
ผีต้นไผ่มาหยุม
งุมหัว
มาหยุมหัว
กัดหัวที่งุมหัว
น่ะไพ่นี่สินอนอยู่กับหน้านี่เลยแม่นบ่ครับ
นอนหนัก
แม่นครับไปนอนอยู่กับหน้านี่ครับ
อืม
อืม
ห้องเพิ่นนี่ อืม
โอ้ผีมาหยุมหัว
เขีย กัดหัว
กัดหัวโอ้ยบอกเป็นตาย้านแต่บ่าวแอมกัดหัว
อืมครับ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 
เขียที่เดียนที่ข่อย
ว่าซั่น
หัวเดียนบ่
ผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายครับ
นี่มันใส่
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ห่วย
เลือดอาบเลยบ่ครับผม
อาบหัวเลย
โอ้ย
อา
ผีหยุมหัวเลือดอาบ
มากั
มากัดหัว
ดหัวเด้
โอ้
นี่
ต้อง
มากัด
เขีย
มี
หัว
มันอยู่อืม
ค่ะ
มันจับไว้เนี่ยงุมหัวเลย
อุ้ย
โอ้ย
กัดคอเลยติเดียนนี่แหละ
เลือดอาบหัวเลย
ครับ
มันหยันดูกัดเขียวดิ หูหัวข่อย
แขวกกซวกเลยแขวขูดหัวเลย ห่วย
กัดหัว คุบหัวปุ๊บเขียที่กัด
อ่า
เนี่ยกัดหัวคนห้อย เลือดไหล
เออ
เอาเด็กให้เพิ่นเนี่ย
โอ้เขียที่ยังไปดู
มาสิไป
กัดคน
เออ เอาเด็กให้เพิ่นเนี่ย
3
ฮะ
0
นี่นั่นเดี๋ยว
หือ
ตัวใดนะคะ
บอกอยู่
3 0
30
โอ้
30 ครับ
30
30
เป็นผีไม่ยิ่งที่เพิ่นมากัดหัวเพิ่นบอกหรือว่าผู้ใดบอกครับผม
ยิงติ
ผีไม่ยิ่งคนนั้น มาบอก30
กัดเดี๋ยวนี้กัด โยงหัว
เอาสามตัวเด้สามตัว
แค่ที่กัดหัวข่อยก
อืม
อื
ัดคอไหลเดือดไหล
ม
ถ้าสามตัวเนี่ยนะไพ่
อืม
กัดหัว
บ่คันตัวเลขนั้นสามตัวมีตัวไหนเนี่ยครับผมมีบ่
เออ
เขีย
สามตัว
เขียที่แดนหู
เพิ่นนั่นน่ะ
เออเอา
กัดกด
อันนั้นจะบอกอยู่
เดี๋ยวเป็นคิดซะก่อนเนาะครับเนาะ
เออเพิ่นนั่นจะบอกอยู่อืม
เอาสามตัวเลขสามตัว
เดิ นเข้าไป
อ่ะ
ผี
เอาเด็กสามตัว
สามตัว
เด็กสามตัว เด็กสามตัวเท่าไหร่
ตัวไหน
3 0
ฮะ
3 0
30
เลขสองตัวนี่30 มาเทียบ
30 เน้น 30
บอก บอกแต่สามไอ้บอกแต่
มาเทียบ
8
สองตัว
ฮะ
ค่ะ
3ตัว
สองตัวล่ะ สองตัวตัวไหนเอ้ยเลขสองตัว30สามตัวตัวไหน
0 0
ให้30
0 0
เออบอก
30หรือ70
3 0
30
เออเออ
30
30 ค่ะ
เพิ่นบอกตัวเดียว
เออบอกตัวเดียว
บอกแต่ไอ้สองตัว
ค่ะเพิ่นบอก
กัดหัววันไหลออก
อืม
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 หัวนี่บ่หาโขกได้บ่แอม
อืม
หัวห้าหัวหกครับ
แค่ที่
แม่น
กัดผีเดินเข้าไป
เออ อืม
จะบ่ได้เห็นเรียนมาเอาพระ
อื
กัดคนได้จับจะบ่ได้เรียนนี่กัดหมุนหัว
ม
อืม
ครับ
แค่ที่กัดหัว
อืม
เสียไร
ทั้งแขทั้งผีล่ะเอ้า
หูผี
ฟังเอาเนาะครับเนาะเป็นคนที่มีเส้นครับนี่
อ่าครับครับครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกยามใดเข้ายามนั้นแม่นบ่
ล่ะครับ
แม่นครับอืมเพิ่นบอกแค่สองตัวอืม
คะ ค่ะ
โอ้ส่วนมากที่เพิ่นบอกทุกครั้งก็จะมักจะบอกแค่สองตัว
อืมเพิ่น แม่นครับเออ แม่นบ่ได้ของเพิ่นครับ
โอ
อืม้
งวดนึงหันก็บอก37ตัวเดียว
แม่น
เพิ่นวัดนี่เพิ่นไปบวชเพิ่นวัดนี่
เออ เพิ่นสิบ่บอกไอ้
เอาสามตัวเบิ่ง
สามตัวเพิ่น
สามตัว
เออเอาเลขสามตัว
สามหยัง
สามตัว
เลขสามตัว
สามตัว
ของเจ้าเห็นไหม ฮะ
สามตัว
30บอก
เอา
30 อย่างเดียว
บอก
ให้
ตัวเดียว
30อ้าว
30ค่ะ
<laughs> แม่น
ได้ตัวเดียวครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เออสามตัวบอกแค่
ได้ตัวเดียว
30
30
เด้
30
อย่างเดียว
อครับท่านผู้ชมได้30เท่านั้นเด้อพอบอกย้ำได้ก็บอกแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
30แต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่ก็คือ
เออ เออ
ว่าเป็นผีไม่ยิ่งแล้วก็แขมากัดหัวว่าซั่น
ครับ
เออเออมากัดหัวเราเราว่ะ
ครับ อืม
หัวนี่มันก็หากะหก
ค่ะ
แม่นครับ
อืม
แกจับไปเรียนมึงยุ่มหัว
เออ นั่น
หยุมหัวเอ้ย
สิเอา530 630ติคะ
อืม อืม
แค่ไปบวชที่บวชเรียน
แม่นมันก็ต้องมาจังซั่นแล้วเพราะว่าหัวหาหัวหก
เจ้าไปอยู่
เพิ่นบอกคำเดียวเลยก็ 30
แต่ว่ามันเป็นหลักร้อย
ที่บวชมาจับ
เลย 30 เอออืม
มันเป็นแค่หลักร้อยบ่หากะหกกะหา 30 6 30จังซี่ต้องมี
แค่ ยุ่มหัวคน กัดขวด
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ FC คัน FC ว่าบ่มักเอาแต่ของเพิ่นบอกก็ได้ครับผม30ตัวเดียว3003 เนาะใบแอมเนาะ
ครับ อืม ครับผมพอเที่ยงครับ
อื ม
นี่พอเที่ยงแปลให้ซื่อๆครับผมเพราะว่ามันกัดหัวบ่จักแก่บ่จักผีมาหยุมมากัดหัว
อืม
ยุ่มหัวสิ กัด
ม
กัดคอเด้
โอ
กัดคออีก้
แขกแขที่หวดบวชยังบ่เห็นบวชไปเห็นหยังสวยบวชมาเห็น
อืม
ที่บวชนี่
ครับแล้วเพิ่นโบกง่ายๆเลยครับ
บ่เห็น
แม่นๆๆครับแม่น
ต้อง
ที่บวช
เห็นคนหลายเนาะยังย้าน
แม่นแม่นครับ
ค่ะ
เพิ่นยังย้านอยู่ครับ
เออเพิ่นก็เป็นคนแนวนี้เนาะครับเนาะอ้าวเป็นผู้ที่มีเส้นเส้นสูงครับ
แต่ว่าคนแนวนี้ผีมักจะมาให้โชคให้ลาภได้บ่แอม
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
มาบงปากให้เว้า
ครับ
เอาอีหลีเด้
ครับแม่นๆผีบงปาก
อืม
งวดที่มาตามเพิงแล้วกันก่อนนั่นเพิ่นให้40ตัวเดียวก็เข้าแล้วค่ะ
ก็เขา 40ตัว
แม่นบ่
ค่ะค่ะเข้า
นั้นครับ
ครับ
40
แต่บาดนี้ก็
โอ๊ย
แต่ว่า
บ่บอกอีกเลยบาดนี้
บ่บอก
ครับ
ค่ะ
โอ
แต่กี้บ่บอกเลย
แล้ว บ่บอกเด้แล้วให้คำ
้
ค่ะ
เดียวเลยครับเออๆคำเดียวเลยว่า
ค่ะ
โอ้มาเรื่อยๆอยู่แต่เพิ่นบ่บอกก็เลยบ่ได้คลิปเพิ่น
ครับผม
โอ้
ค่ะ
มื้อนี้ที่ว่าเอาโชคดีเนาะ
ครับผมพอจะ
FC โชคดีเลยครับนี่30ตัวเดียวแต่ว่า530หรือว่า630เนี่ยพอเที่ยงเป็นคนแปลให้เนาะครับผมเนาะ
ครับครับ
ครับผม
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งพอเที่ยงก็เห็นว่า
อาแม่นครับก็พิจารณาเบิ่งคือว่า
พอดีมาถ่ายคลิปแถวนี้มีคนบอกว่า
แต่ว่า เหิงในเพิ่นจึงบอกเทื่อหนึ่ง
น้าไผ่นี่เป็น
ครับ
ครับ
คนมีเส้น
แม่นแม่น
เหิงเพิ่นจึงบอกเทื่อหนึ่งครับ
มีเส้นมีดวงมักจะบอกเลขถืออย่างน้องชายเพิ่นนี่บอกเนาะ
อืม
ครับ
ก็เลยมาติดตาม
ครับ
เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม
ครับผม
เนาะ
ค่ะขอบัคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับน้าไผ่
บน้าไพครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับน้าเพื่อนครับ
น้าเพิ่นขอบคุณคร
ค่ะ
ผม
ับครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับผม
ไผ่เพื่อน
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของผีไพ่ครับเลข2ตัวครับเป็น3030เนาะครับเนาะเลข3ตัวนี่โอ้ให้แปลเอาครับ FC หัว5หัว6ครับจับใส่เนาะครับ FC เป็น530 530ครับหรือว่า630 630ครับเอาตรงๆครับ FC ตามผีไพ่บอกนี่ก็คือ3003กลับไว้นำจักหน่อยครับอย่าลืมกลับครับ FC งวดวันที่1ตุลาคมครับพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับผีไพ่เนาะครับเนาะอุ้ยเพิ่นนอนหน้าครับ FC นอนหน้าคนเดียวล่ะครับโอ้ยผีออกมาจากกอไผ่เนาะครับเนาะเฮี้ยนครับ FC เฮี้ยนแห้งหรือว่าสิเป็น5665ก็ได้ครับเพราะว่าผีมากัดหัวมาลูบหัวครับ FC นี่ล่ะครับตัวเลขของเพิ่นครับแคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเพื่อถือรางวัลที่1เนาะครับเนาะนี่ล่ะครับงวดวันที่1ตุลาคมครับ FC พศ2567ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ